สวัสดีค่ะน็อตจะพามาดูวิธีการสมัคร Weverse Membership และการลงทะเบียนกดบัตรคอนเสิร์ตหรือบัตรแฟนมิทติ้งรอบ Membership กัน เริ่มต้นซื้อ Weverse Membership จากแอปพลิเคชัน Weverse Shop เมื่อเข้าสู่แอปพลิเคชันแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกปุ่ม drop down ตรงนี้ เพื่อเลือกช็อปของศิลปินที่เราต้องการค่ะ ศิลปินอาจจะมี Membership ทั้ง Global USA Japan แต่สำหรับการกดบัตรคอนเสิร์ตและแฟนมิทติ้งในไทยจะต้องใช้แบบ Global เท่านั้น เมื่อเลือกศิลปินที่เราต้องการได้แล้วก็ไปต่อกันที่แท็บ Membership จากนั้นกดไปที่บัตร Membership ที่เราต้องการซื้อได้เลย แล้วก็กดปุ่ม Buy Now เพื่อไปต่อ แอปจะแจ้งอายุของ Membership ที่นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอีก 1 ปีข้างหน้า โดยอ้างอิงจากวันเวลาประเทศเกาหลีใต้ จากนั้นก็ได้เวลากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราไม่ว่าจะเป็นชื่อจริง นามสกุล เพศของเรา หญิงชายหรืออื่นๆ ก็ได้ ส่วนอีเมลจะถูกล็อกไว้ตาม Weverse Account ที่เราล็อกอินอยู่ จากนั้นกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรา รหัสประเทศไทยเป็น+66 แล้วกรอกเบอร์มือถือ 10 หลัก เริ่มต้นที่ 0 ได้เลยค่ะ จากนั้นกดติ๊กถูกแล้วกดปุ่ม Request Verification Code เพื่อเป็นการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ แอปพลิเคชันจะส่งข้อความที่มีโค้ด 6 หลักมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอก มาได้ Message ของโค้ดทั้ง 6 หลักแล้วก็นำมากรอกในแอปเพื่อเป็นการ Verify ส่วน Customer ให้เราได้เช็คอีกครั้งว่าเรากรอกข้อมูลถูกต้องหรือเปล่า ต่อมาเข้าสู่ขั้นตอนการจ่ายเงินน็อตจะจ่ายด้วย Travel Card เลยเลือกช่องทาง Debit Credit Card หลังจากนั้นเลื่อนลงมาเรื่อยๆ กดติ๊กถูกแล้วก็ปุ่ม Pay 30,000 วอน แอปพลิเคชันจะย้ำให้เราตรวจสอบข้อมูลต่างๆ อีกครั้ง เพราะหลังจากนี้จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้อีกแล้ว ถ้าทุกจุดถูกต้องกด continue order จากนั้นแอปพลิเคชันจะพาเราไปกรอกข้อมูลเกี่ยวกับบัตรเครดิตเดบิตที่เราต้องการตัดจ่าย ติ๊กถูกตรง agree to all ถ้าเป็นบัตรเครดิตเดบิตที่ออกในประเทศไทยหรือนอกประเทศเกาหลีให้คลิก view more แล้วเลือกตามบัตรเครดิตเดบิตของเราว่าออกโดย Visa Mastercard หรือ JCB Not คลิก Visa เพราะเลือกใช้บัตร SCB Planet Card กรอกหมายเลขบัตรเครดิตเดบิตทั้ง 16 หลัก 12 หลักแรกจะเป็นการพิมพ์จากคีย์บอร์ดของมือถือ ส่วน 4 หลักสุดท้ายให้จิ้มจาก Virtual Keypad ต่อมากรอกเดือนและปีคศที่หมดอายุของบัตรเครดิตเดบิต เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Payment สีดำตรงนี้เลย แอปพลิเคชันจะเชื่อมต่อกับธนาคารที่ออกบัตรเดบิตเครดิตของเรา เพื่อยืนยันการจ่ายและกรอก OTP เมื่อยืนยันการทำรายการกับธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แอปพลิเคชันก็จะเด้งกลับไปหน้า Membership ของเรา แต่ขั้นตอนก็ยังไม่หมด นี่เป็นเพียงแค่ขั้นตอนการสมัครซื้อ Membership เท่านั้น ขั้นตอนต่อไปคือการลงทะเบียนเพื่อกดบัตรคอนเสิร์ตรอบ Weverse Membership ผ่านแอปพลิเคชัน Weverse เมื่อเข้าแอปมาแล้วกดที่แท็บรูปกระดิ่ง Notification คลิกแท็บของศิลปินที่เรากำลังจะไปลงทะเบียน แล้วเลือก Notice Presale Information ของคอนเสิร์ตนั้นๆ แล้วกดลิงก์ตรง Sign up for Membership Presale Weverse อย่าลืมเล็งให้ถูกประเทศที่เราจะไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะคะ เมื่อขึ้นหน้ายืนยันการใช้ Membership ก็กดปุ่ม Confirm หน้านี้จะเป็นรายละเอียดคอนเสิร์ตที่เรากำลังจะลงทะเบียนและข้อมูลของเรา กดติ๊กถูกทั้ง 3 อันแล้วกดปุ่ม Apply จากนั้นกดปุ่ม Confirm เท่านี้เราก็ลงทะเบียนสำหรับการกดบัตรรอบ Membership เรียบร้อยแล้ว เมื่อกดปุ่ม Application Details จะขึ้นหน้าข้อมูลการลงทะเบียน แล้วนำ Membership Number นี้ไปกรอกระหว่างการกดบัตรคอนเสิร์ตรอบ Membership นะคะ ถ้าลืมรหัส Membership เราก็สามารถเข้าไปดูได้ คลิกที่แท็บ More ในแอป Weverse จากนั้นคลิกไอคอน My Event แล้วแอปก็จะโชว์หน้า Membership Presale ที่เราลงทะเบียนไว้ ข้อมูลสำคัญต่างๆ รวมถึง Membership Number